ห้าโมงป่ายเลยทุกคน แต่ว่ามันนี่ออกคำเลย ไปตะเวนเนี่ยกับมือ อ่ามาคิดดิบ อ่ะกลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ท่านที่ตามรับชมตอนนี้ก็ถือว่ายามแรงทุกคนเลย โอ้นกฮ้องอยู่แคมป์บอดนี่ ตอนนี้ว่าชีออกไปหาโลละแรงออกไปหาอยู่หากินทุกคนเลยกินกระเพาะกาแฟแล้วแล้วก็ ว่าชีไปหาเลาะเบิ่งกันนกกินมาให้ รถจักรกับแปลงดีได้ได้แต่จักจีฮอดเฮิดหรือบ่ก็ถือว่า ไปหาเพิกนกกินมาให้ก็ทุกคนเลย ทีมงานว่าเอาพอนกกินมาให้ไปเมื่อเช้านี่นะ ก็เลยไป เลาะเบิ่งก่อน ถือว่าแบลงออกไปหาก้านกะยังถือกัน โคมไปถือ นั้นไป ตอนนี้ไปเลาะเบิ่งนกเป่าก่อนบางที เพราะว่านกเป่านี่มันอาจจะมั่นสูงนี่ ตอนนี้ยามทางทุกคน เพราะว่าไปเพิกอันนกกินมาให้นะ สำนี้พอดีเฮาและทางนกทางกระเหาะสุลาย ไก่ป่าก็เฮาได้ สำคัญไหมนะ มากันนี่ก็พอนก เพราะว่ามันบินไวโพด ถือว่าจะได้โละไปเลยนะ ความโหยนี่กุมหายง่ายนะ ตอนนี้ก็มาโหยได้ แต่ว่ากบมาให้นะอยู่พระโหยนี่ทุกคนเลย มีแต่ต้นเดียวนะอยู่นี่นะ ต้นสูง จากที่เฮาหรือมีเฮาได้นกอะ โอ้นกกระเต็นไปแล้ว ตอนนี้มาหอดกบมาให้ ว้าวตึงมาให้นะ แดงๆนี่ทุกคนเลย แต่ว่ากบมันสูง อยู่ปลายพวก มีพอมีเห็นนกเลย นกขันเฮาเนาะ ก็ได้ห้องเลยทุกคน แต่ว่าปี โต ตอนนี้ก็ถือว่าเลาะมือแล้วทุกคนเลย มือบอนก่อน แต่ว่า ไปเบิ่งกันนกกินมาให้ก็ไปบ่พอนกซ้ำ ไม่มีนกกินมาให้เลย ตอนนี้ก็สิได้มือบอน มือบอนแล้วก็ มาเข้าแล้วแล้วก็ว่าสิไปหาเลาะละแรงทุกคนเลย ว่าสิได้ลงเตอพุ่นแหละไปหาเวนหมูก่อนจับคำนะ อ่ะตอนนี้ก็หลังจากที่เฮามาฮอดอยู่บนเช้าทุกคนเลย ถือว่าเข้าก็มาแล้วแล้วนะ ว่าสิไปหาเลาะเบิ่งหมูก็ทุกคนสำคัญนี่นะ ว่าหมูเริ่มกินมักบกก็ได้สำคัญไม่ได้ เดี๋ยวที่ตามไปเบิ่งกันเด้ทุกคนเลยว่าสิมาหรือบ่ ไปเลาะละแรงมันนี่ก็ว่าสิลงไปป้อนหมู ห้อยหมูลายๆเห็นเมื่อเช้านี้นะ มันนี่ก็เลยไปเวนไปก่อน ตอนนี้ใช้เลาะตามทางนี่แล้วก็ใช้เฮาดงนี่ทุกคน เพราะว่าอยู่ในนี่มีกกกระบกเลย แต่ว่าคำจำนี่หมูเริ่มกินมากระบกเลย เดี๋ยวจะได้ไปเลาะเวนมาก่อน สุดลายสำคัญนี่แหละหมูนะ ตอนนี้เริ่มเคยอยู่มืดแล้วนะ ห้าโมงป่ายเลยทุกคน แต่ว่ามันนี่ออกคำเลย ไปตะเวนเนี่ยก็เมยไปตะเวนลายก็ได้ มันนี้ก็เลยออกมืด ว่าสิพาเด็กไปการนำแมลงนะ เมื่อคืนนี่นอนแปลงรถเมยทุกคน ตอนนี้ฉับคำนะ โลกมึงหมูรุดนะ หมูรุดกินเมื่อคืนนี้ หมูหมู แต่ว่าหัวไปแล้ว จัด แต่ทุกคนบอกนะ แถวนี้มีแต่ป่ามามากระบกทั้งหมด เชง คือเชไก่ ตอนนี้เรามาไกลอะไรทุกคนเลย เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วตอนนี้นะ ฉันนี่พอดีพ่อหมู มากไปแล้วทุกคน แดงคักเลย เป็นแต่แซ่บเลยนะ ไปจะได้เลาะไปต่ออีก เลาะไปเรื่อยๆไปจนมืดไปเลย ตอนนี้เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว หมูหมูมากินมักบกอะทำนะ ห้องแล้ว ที่ว่าคงได้บอกหอมาเศร้าเนี่ย หอกินทุกคนเลย แต่จะได้จบก่อน หมูเฮานี่ทุกคนเลย ความมาดงนี่หมูนะ แต่ว่าหมูมีใหญ่ไปเลยเลย ตอนนี้เลาะลงไปเตอถ้ำกระพงทุกคนเลย ว่าชิเลาะลงแถวถ้ำมะนาวไปแล้วไปเลาะเบิ่งหมูแถวนั้น ตอนนี้โลมา ตามเชิญเลดานทุกคนเลย บ่พอยังเลยมันนี่ ที่ได้กินของเก่าแล้วมันนี่ อาศัยในผ่านไปชีวเพิ่นแหละ แต่ว่าส่วนหลาย หมูมันจะลงมามันสิออกมาดูแถวนี้นะสำคัญนะ ปกตินะ แต่ว่าเห็นว่ามันดูแคบทางนั้น น่าจะเป็นตัวแรงวาดนี่ เดี๋ยวจะได้ไปจอบอยู่บอนตนานี่มีอีกบอนหนึ่งนะ บอนมันอาจจะดูดนะ บอนมันเคยดูดทุกคนเลย บ้านนี่เจอหมูทุกคน หมูประมาณสองสามตัวนี่แหละ หวยมันเลนนะ อ๋อมันยันโอ้ เปิดมาที่ดินนี่ทุกคน หากไปเลยหมูนะ หากไปว่างนึง ยันอันนี้เลยเลนเลยหมู เลนตามทาง น่าจะเฮานี่ทุกคนเลย เฮาดอนตัวนี้แหละมาว่ามันชี้ไปกินมะกะบกอยู่พ้นนะ ตอนนี้คำมืดเลย โอ้ยังมีพอไปอยู่ทุกคนเลย มาพอหมูกินนี่เนี่ยไม่ได้ยิ่งช้ำ เลนนะไปพันแช่หมูนะ หมูประมาณสามสี่ตัว แมลงมาเวนอีก เพราะว่า ตอนช้ำแจงมันออกมาหากินมากระบกอีกช้ำแจงนะ ตอนนี้เรามาไก่แต่ละคำมืดเลยทุกคน โอ้ย จะหายรีพอหมูก็ไม่ได้ซ้ำ เลยนในไปจะพันพอหมูกัน หมูประมาณสามสี่ตัวแล้วหมู หมูประมาณสองโซ่โซ่ปลายทุกคนเลย เพราะว่ามันมีอยู่สามสี่ตัว มันมีตัวโซ่ปลายแล้วก็ตัวสองโซ่ก็มี อ่ะจะได้ลบ เกลมาบอดเลย ที่ได้การลบมือเลยทุกคนเลย ไปหาจอบปึง มากระบกนะ ยันหมูกินมากระบกช้ำๆ จะได้เลาะลงเตอร์ไปเลย เสียงนกฮ้องเสียงนี่นะ น่าจะกินมาให้ เพราะว่ามาให้มีอยู่ แถวนี้นะมีกุ้งมาให้เลย ทุกคน นกหองนอนเป็นหมู่เลยอยู่นี่นะ ไก่ป่าก็น่าจะนอนอยู่นี่ เพราะว่าเห็นมันตีงอยู่นี่บักแห้งนี่ โนนโนนโนนอยู่ ตอนนี้ก็ถือว่ามืดแล้วนะทุกคนเลย โอ้มากันนี่กับพอกระเหาะนะ จัดไปเลยพี่ชื่อ เดี๋ยวตอนนี้จะได้เลาะมือมืดแล้วเด้ ยางน้ำทางนี่มือทุกคนเลย ยังดีแต่ถือโคมมานำนะ โอ้จะโลหงขนาดเลย ตอนนี้เลาะมาเคยฮอดบรรจุเช่าอะไรทุกคนเลย โอ้ประมาณไปละแรงมันนี่นะ ออกไปค้ำพวกทุกคนเลย เมื่อหากินข้าวก่อน ดึกๆจะได้ออกไปหาเลาะ การเบิ่งหมูกินหมักบกนะ ในพานไปชี้เพิ่นไปเวทเลย เพิ่นว่าพอหมูเมื่อเช้านี่ อยู่ดงหนองพิเลาะนะ เพิ่นว่าหมูมุ่งประมาณ สี่ห้าโตแหละเพิ่นว่านะ เอ็ดเพลาคิโตะมุยลา
ตึกเจอ
ก็ ตาปะชี ตังดุคิโต เอ็ดเปิดพอหมูบ่ หมูครบบ่
หมูมันอยู่ครบ และลูกไม้ยิ่ง
แล้วเฉียวกันเนาะ
พี่ในหมูใช่ไหม
หื
พี่ในหมูแล้ว
ยิงหมูละ
ได้นี่แหละ
สิเด้อ
คุณลงมาทางมาเมื่อทานเข้าทาง
ใหญ่บ่
โลน้อยบ่
มาฮอดกะในภาพไปชิวเพิ่นยิงหมูทุกคนเลย จะตายจะวิตายแล้วแน่เชื่อมัน
มาปิ่นหน้ามาเชอ
ปินหน้ามาเชื่อ
เออ ปิ่นหน้ามาเชอละมันเยอะอัน สวยๆได้จังน้อย แล้วยิ่งเลยเห็นแล้ว เห็นลูกปืนติดเคอลูกนึงลูกนึงน่ะมีเห็นลูกใหญ่นะ
เชื่อสองลูกบ่
เออ ลูลูลูว่านก็เห็นประมาณสองลูก หมู
เชื่อลายเชื่อลายดีดูอ่านกะ
โอ้ยลูกว่านได้เป็นสิบ อัน
ไปนับมึงบ่
หมูนะเพกแอวหมูนะ ไปนั่งกับผู้เช้าไปเลยไปก็คืนนี่เจอ
มาฮอดแล้วกะ บ่าวถังทองเพิ่นนึ่งข้าวทา โอ้นึ่งเถิงแล้วเชียว
เออมันมาขาเข่งกับฮัก
ได้เท่านี้บ่มื้อนี้นะ
ของพันประชิวคนได้นี่แหละ
ของภาพชีว
เออ
เรื่องนี้จ้ะ
บ่ได้คนได้นี่แหละ
ไม่ได้
นี่ก็
สาด
บ่มาน
โอ้ยยังดีแต่น้ำภาพชีวได้ เนี่ยกินมานี่นกตัวหนึ่งทุกคนเลย โอ้มาได้ในภาพชีวได้
ต้องโคมัน
ยิ่งอันนี้แล้ว
เอาพื้นบัดนี้ทุกคนเลย ในภาพชีวเพราะหมู จุดเจ็บข้อ สมัครน้ำลายพร้อม ขนาดเพิ่นหึงแล้วเพิ่นไม่ได้พอนะ ยานเนี่ยอย่าขึ้นกกไม้เนี่ยเพิ่นเรา หมูกอะไม่ใหญ่ไปเลยละ ประมาณเชาะปลายช่องเชาะนี่ดอก
โอ้ยยานไปเลย กับมันถือไปนี่นั่น
หามลักบ่
หามบีแพ้เจ้านะ หมูนะ
โอ้ยสามเชาะปลายเคยหามมาแล้วนะเนาะเจ้อะไรอะไรอะไรมาเชื่อนี่นะ
ใจฮ้อนน้อยนึง ใจฮ้อน
เออ อ้อเนาะ
ใจฮ้อนหลายเติบเลย
อ้อที่เชิงบอกอ้อเชิง
โอ้หาผู้ชาวแล้วเอ้ยบ่ไปคนตาชวดชวดแล้วเช้านี่เนาะ
บ่ มาเท่าเขาบัดนี้ ไผ่โหเช้านี่นะทุกคนเลย แต่ภาพไปชิวเพิ่นจัดไป หาจักตายจักยั่งดอก แกงเชื่อมาโบบมันก็ได้เนาะ
นกดูบ่
แกงนกเชื่อโบบอ่ะ มาจีนกก้อนบัดนี้ เฮ็ดกินก็ทุกคนเลย อ่าตัวนกกระโดกโกะ
กินข้าวยาแล้วไปนั่มมึงบ่
กินมันเออกินข้าวยาไปน้ำมึกหมู <coughs> ไอ้พานไปชีเพิ่นจับไปมื้อตะแรกนี่ อย่ามันตาย
นั่ม
อย่ามันตายหน้านะ ตายหน้าชิได้ไม่ได้
ไปลงโคโลแค่นั้นเนาะ
อืม เราไปได้ได้บางทีชุดโชว์ก็มีได้หมูได้
เออลงโคโลอยู่เจอไม่ได้นอนแล้วมันนี่
ก็คะแนนไม่ได้นอนกว่า
ลมโคโลจะไม่ได้นอนนะลีมันนี่นะ
โอ้อย่านะคะแนนได้นะ
บ่อีกทอง
เออแต่มันได้ที่วัดออน โคมันขึ้นเนาะเช
อืม
ลงเหมือนบ่จุดทองห้าร้อยโลด
บ้า เรื่องอะไรนะ
ห้าร้อยคน
โอ้โห
กดติดตาม
โอ้โห
ฮัลโหลนี่เสียดายเนาะ ไปเช็คจีเนาะปีนี้
สาวเปอร์เซ็นต์เจ้าชีวิต
จะให้ออกเสือปกรถนี่ มาคือแม่ตับชิว
ไปเถอะแม่
อืมไม่ล่ะถือทุกคนปะครับ เยอะ ต้องล้างมาแล้ว อ่ามาคิดดิบ โอ้ลง ที่แซ่บๆรส
ที่แม่ผม
คือตอนเฮฟจะว้าวเลย
ตอนนี้เพิ่มเลย
หมอกับสุกเลยทุกคน อ่าพดคักอะไรนะ ไผ่มันลุกได้ใจเด้ จะได้ปงกินข้าวก่อนวันนี้ พาไปนำหมูทุกคนเลย อย่ามาตายนะ
ไม่ปงวะ เออพอละนอกละ
สีมือผ่านช่างขึ้นนี่
พอดี
อืมเป็นโต
ดีถ้วยหนึง
พอดีน้ำพอดีตอน
อุ้ย มามากินข้าว เดี๋ยวเลยแซ่บข้าวขนาด
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บ
เอาเจอป่ะ เจออยู่มั้ย
เข้มเกิน
พอได้ยังไปตื่มนะ
เข้มเกินป่ะ
โอ้การมาคิดดีป่ะมีเพชร
บ่คือจะเพชรเลยคือจะเพชรมัน
โอเค อะไรแล้ว
หรือว่า
กินข้าวแรงโคนกทุกคนเลยมามากินข้าวแรงมานี่ อืม แซ่บ ยังชามคนมันนี่นะ ทีมงานรักมือละกินฮอตเม่
อย่าไปได้หมูป่าเพิ่นเด้อเนาะ
อืม
บ้า
มือตะวันมาผมชูฮอตมันเนาะ ทางยากนะ
อืมแล้วคือ ไม่ทาเพิ่ม เนาะ แลนวิทเอวิทนะ เดี๋ยวนะ ไปหมู่ท่าเดียว ช้า
เอามือก่อนสอนเดียวมือกันเนาะ
อืม
ไหวไปเลย
ไหวเหรอ ได้เลยเลย อย่างไร อ่ะตอนนี้หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคน ว่าจิพาเดไปหาน้ำเบิกหมูนะ หมูที่ในพานประชีเพิ่นจัดมาตอนแรกนี่เพิ่นว่านะ เพิ่นจัดแต่ตอนห้าโมงเพิ่นว่า เดี๋ยวจะได้พาเดไปนำเบิก ไปมื้อนี้จะพาไปชีเพิ่นย่างก่อนแล้วทุกคนเบิ่งกันเดว่าสิมาหรือบ่ สิพอหมูหรือบ่ไป มื้อนี้นะ ชมกับเจ็บคอดีกว่าเนาะ ไปจะโคลไปสามซอกแล้วก็ ตอนนี้มาคือบอล นะครับไปชื่อเพิ่นยิงหมูนะ นี่ใช่ ตอนนี้เรามาหอดแล้วเด้ หอดทางเว
ไอ้อยู่นี่ไอ้
อยู่นี่
โอ้ไอ้
ตอนนี้มาหอดเลย เชื่อคุณบ่
อืม
เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งก่อน
โอ้ยพูดเอา หนังไม่พูดไม่ลง
มาหอดแล้วได้ทุกคนเลย เบิ่งบอลมันอยู่ หมูอยู่นี่
อืมนี่ปล่อยมันนี่
มันเป็นนามาใช่เจ้าพี่บ่
เออปิดนาเฉยเลย
อืม
นี่ติดหลังมันอ่ะนี่ มันอยู่ไม่ใช่รถตอนนี้แหละ เพิ่งทางนี้มันยืนอยู่นี่
เชื่อว่าลูกปูเห็นลูกมึงเด้อ
เฮ้นะลูกนั่นน่ะนะ จึงโย่เบิ่งกระหมูนี่
ถือเลยหมูเนาะ
ถือเลยถือเลยหมูนะ
ถือได้หมูรับประกัน
ถือคือว่าลูกใหญ่นะถือ
นี่แม้นอันนี้ห้อยกระหยันมา
มาเบิ่งเลยทุกคนเลยสังเกตเบิ่งนะ น่าจะถืออยู่ประมาณลูกนึง ลูกว่านลูกเพอกันน่าจะถืออยู่ตามเบิ่งนะเดี๋ยวที่ได้พาได้นำเบิ่งเลิศมาก่อน มันสีมีเลิศบ่
ดูว่านมานะ
ฮะ
ดูว่านมันเป็นซีบ
ที่ได้พาได้นำมาก่อนพี่น้องเลย
อันนี้ว่าลูกใหญ่วะเขินลูกใหญ่วะนี่นะ
เออดูใหญ่แหละนั่นนะ
ไม่คนหมูเลย
ฮะ เห็นหนละ
หนเห็นว่า
อ้ายนำเบิ่งไปขี้ไกลจะได้ยังสิเห็นดอกคำมันถือ มันต้องมีเลิศหมูนะ
ไปเลย
ฮะ นี่หมูเฮนำเบิ่ง หอยมาก่อนทุกคนเลย เพราะว่าในภาพชีพว่าแลนปีนพ้นเพราะว่าไปเห็นหอยนะ หมูแลนมาว่างนี่นะนี่เชื่อ นี่ว่างนี่นี่ นี่เลิศนี่ นะมันต่ำคือนี่แม่นแหละ นำไปเบิ่ง นำเบิ่งทุกคนนะ ยังแลนอยู่
พากันมานำหมูเลยมัน หอย
ขึ้นมาเลยด้วยกัน
ตอนนี้พาได้ออกมาแต่นำหมูทุกคน ก็มั่นใจว่าถึกอยู่นะ เดี๋ยวมื้อเช้ายังมาเวนเมื่อกี้ พาเดการไปจอบเบิกโคกบกอยู่ แค่มันแกงเต่า
ก็คือนี่ก็คักแล้วเด้
ตอนนี้ก็มาฮอตบอนทุกคนเลย ในภาพไปชิวก็จมอ้อมอยู่ อย่าหายเพิ่นว่านะ อย่าหายพระเจ้าโซ เอา มันนี่แม่นของเฮาของเขาอันนั้นนะ
มืดเสา
เดี๋ยวรอบหน้าบางทีกับอื่นเช้าทุกคนเลยเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งกันเด่น
จัด
คลิปหน้านะอ่ะสำหรับคลิปนี้กะที่ได้ขอจบลงเพียงที่นี้ขอขอบคุณขอบใจพี่ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเดี๋ยวคลิปหน้า